เกม week ที่ 10 คู่ระหว่าง Leicester ซิตี้เปิดบ้านรับมาเยือนปืนใหญ่ Arsenal นะครับนะคู่นี้จะลงทำการแข่งขันกันวันที่ 30ครับ 6 โมงครึ่งครับคู่หัวค่ำนะครับสบายๆนะครับเราไปดูฟอร์มนะครับ5เกมหลังสุดของ Leicester และ Arsenal กันหน่อยนะครับนะฟอร์มช่วงหลังนะครับ5เกมหลังสุดของทั้งคู่นะ5เกมหลังสุดของทุกทางฝั่งของเจ้าบ้าน Leicester ซิตี้นั้นผลการแข่งขันช่วงหลังก็คือชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับนะชนะ2เสมอ2แพ้1ก็ถือว่าทรงๆครับนะก็ไม่น่าเกลียดนะครับโดยในเกม week ที่นะครับเดี๋ยวผมขอไล่ก่อน9 8 7 6ในเกม week ที่5แพ้ให้กับไบรตัน1-2เกม week ที่6เสมอเบอร์ลี่ 2-2 เกม week ที่7ก็เสมอคริสตัลพาเลซ 2-2 เกม week ที่8นี่คือชนะแมนยูถึง 4-2 ครับแล้วก็ล่าสุดเกม week ที่9ที่ผ่านมาชนะเบรนท์ฟอร์ด2-1ส่วนทางฝั่งของปืนใหญ่ Arsenal ถือว่าดูดีเลยนะครับนะในช่วง5เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกครับไม่แพ้นะครับนะเต็มที่แค่เสมอสามารถทำผลงานด้วยการชนะไปถึง3เสมอ2ครับโดย เกม week ที่5นั้นสามารถชนะเบอร์ลี่ได้1-0เกม week ที่6ชนะสเปอร์3-1เกม week ที่7เสมอไบรตัน 0-0เกม week ที่8เสมอคริสตัลพาเลซ 2-2เกม week ที่9นะครับที่ผ่านมาเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้3-1นะครับนะส่วนผลงานการพบกันของคู่นี้นะครับส่วนผลงานการพบกันของคู่นี้ระหว่างนะครับ นะระหว่าง Leicester ซิตี้กับ Arsenal ครับซึ่งตอนนี้ Leicester ซิตี้นั้นอยู่อันดับ9ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกส่วนนะฮะปืนใหญ่ Arsenal อยู่อันดับ10ก็เหมือนกับเป็นการแข่งขันแย่งอันดับ9กันโดยตรงนะครับถ้า Leicester ยังชนะอยู่ก็สามารถอาจจะขยับขึ้นไปอยู่อันดับ8หรือรักษาอันดับ9ไว้ได้ส่วน Arsenal คิดว่าถ้าชนะ Leicester ได้นะครับนะน่าจะขึ้นขยับขึ้นไปอยู่อันดับ9แทนอย่างแน่นอนนะครับนะโดยบริษัทรับพนันถูกกฎหมายของเมืองนอกนะครับออกตัวเลข นะออกตัวเลขมาเนี่ย นะครับตัวเลขยิ่งน้อยโอกาสชนะยิ่งสูงนะครับซึ่งดูจากตัวเลขกันเนี่ยทางฝั่งของ Leicester เนี่ย 2.56 ส่วนของ Arsenal นั้น 2.95 ซึ่งถือว่าสูสีกันมากครับนะแต่ว่าเหมือนว่าทาง Leicester จะเหนือกว่านิดๆนะครับนั่นอย่างที่บอกไปตัวเลขยิ่งน้อยโอกาสชนะยิ่งสูงนะครับคาดการณ์ว่าโอกาสชนะยิ่งสูงน่าจะเป็นเพราะเป็นฟาร์มเจ้าบ้านแล้วก็เหมือนกับว่านะครับ Leicester ช่วงนี้ก็หลังก็จะนะก็เริ่มรูปซองเกมก็จะเริ่มกลับมาดีนะครับหลังจากได้หลังกลับมาแล้วก็ใช้ระบบหน้าคู่ส่วน Arsenal ก็ดีวันดีคืนครับนะก็ดีวันดีคืนก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับว่าจะคงรักษาคงเส้นคงวาได้หรือไม่นะครับส่วนผลงาน ส่วนผลงานนะครับการพบกันใน 3 ฤดูกาลหลังสุดนะครับของ Leicester ซิตี้แล้วก็ปืนใหญ่ Arsenal นะครับนะก็ต้องย้อนกลับไปในปีนะฮะในปีผมขอดู ฤดูกาล 2018-2019 นะครับนะเกมแรกนะครับ Arsenal แพ้คาบ้านนะครับให้กับ Leicester ซิตี้3-1 เกมที่2นะครับ Leicester ซิตี้ก็ยังชนะนะครับ Arsenal ได้3-0นะครับนะก็คือ Arsenal ในฤดูกาล 18-19 แพ้ทั้งไปทั้งกลับนะครับฤดูกาล 2019-2020 เกมแรกนะฮะ Leicester ก็ชนะ Arsenal 2-0นะครับนะ ในเกมที่2ก็เสมอกันไป1-1นะครับในบ้านของ Arsenal แล้วก็ได้พบกันในศึกคาราบาวคัพในปี 2020 ผลปรากฏว่านะ Leicester ซิตี้แพ้ให้กับ Arsenal 0-2นะครับล่าสุดครับฤดูกาลที่ผ่านมา 2020-2021 นะครับนะเกมแรก Arsenal แพ้คาบ้านให้กับ Leicester ซิตี้0-1 เกมที่2นะครับ Arsenal บุกมานะครับล้างแค้นชนะ Leicester ซิตี้ไป1-3นะครับนะก็ในฤดูกาลที่แล้วนี่คือต่างคนต่างแพ้ในบ้านนะครับผมนะต่างแพ้ในบ้านส่วนผลงานส่วนตัวของผู้จัดการทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งของโรเจอร์ของ Leicester แล้วก็อาร์เตต้าครับโดยทางฝั่งของ โรเจอร์นั้นนะครับนะเคยคุมทีมพบกับ Arsenal ทั้งหมดนะ16 ครั้งนะครับทำผลงานด้วยการชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 7 ส่วนผลงานส่วนตัวนะที่พบกับ ผู้จัดการทีมนะครับนะผู้จัดการทีมของ Arsenal ทั้งหมด 4 ครั้งปรากฏว่าโรเจอร์นั้นชนะ1นะครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับส่วนทางฝั่งอาร์เตต้านะครับเคยคุมทีมพบ Leicester ซิตี้ทั้งหมด 4 ครั้งผลปรากฏว่าคือชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับส่วนสถิติส่วนตัวเนี่ย 4 ครั้งนะครับอาร์เตต้าสามารถชนะได้ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 จากสถิติของผู้จัดการทีมที่เจอกันน่าจะเป็นช่วงที่อาร์เตต้าเข้ามาคุมทีมแล้วนะครับเหมือนกับว่าผลงานส่วนตัวกลืนของผู้จัดการทีมเนี่ยเหมือนว่าอาร์เตต้าจะเหนือฝ่านะครับเหนือฝ่านิดๆนะครับนะเหนือฝ่านิดๆนะครับ 1.75 ครับดูถ้าดูเป็นตัวเลขส่วนโรเจอร์คือ 1.0 นะครับนะเหนือประกันอยู่ 0.75 นะครับนะจากผลงานสถิติส่วน นักเตะนะครับที่ชอบยิงทีมตรงข้ามนะถ้าเป็นทางฝั่งของ Leicester เนี่ยครับยังมีวาร์ดี้ครับที่สามารถยิงประตู Arsenal ได้ถึง 11 ลูกนะครับนะส่วน 11 ลูกส่วนทางฝั่ง Arsenal ก็ยังมีนักเตะที่หลงเหลืออยู่ก็มีโอบาเมยองครับนะที่ชอบยิง Leicester ซิตี้นะครับยิงได้ถึง 4 ลูกนะครับผมนี่ก็คือสถิติเล็กน้อยต่อไปเราไปดูครับว่านักเตะที่น่าสนใจและพิจารณาเลือกเข้าสู่ทีมถ้าผมจะเป็นจะต้องเลือกใช้บริการนักเตะนะครับนะจาก นะจาก 2 ทีมนี้ในการจัดทีมลงนะครับช่วงนี้นักเตะคนไหนที่น่าสนใจและน่าพิจารณาเลือกเข้าสู่ทีมน่าจับตามองครับไปดูทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่าง Leicester ซิตี้หน่อยนะครับซึ่ง Leicester ซิตี้ช่วงนี้ก็ต้องติดตามข่าวสารนะครับไม่เฉพาะแต่ทีม Leicester ซิตี้นะครับที่เราต้องติดตามข่าวสารนะเราก็ต้องติดตามข่าวสารจากหลายๆสโมสรโดยเฉพาะช่วงนี้ยิ่งมีนักเตะบาดเจ็บนะครับต้องติดตามถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะไปดูข่าวจากไหนอะไรยังไงนะครับแล้วก็ติดตามช่องสนุกดีไม่ว่าจะทางเป็น YouTube หรือ Facebook ทางเพจนะครับผมมีข่าวอะไรก็จะแชร์นะครับนะที่ผมติดตามช่องต่างๆเพจต่างๆเกี่ยวกับ FPL นะครับหรือข่าวกีฬาต่างๆกับสโมสรต่างๆมีข่าวไหนที่เป็นประโยชน์กับการใช้ในการเล่นแฟนตาซีผมก็จะโพสต์ไว้ในเพจสนุกดียังไงเพื่อนๆก็เข้าติดตามแล้วก็รับ ข่าวจากนั้นได้เลยผมเหมือนกับเป็นการสรุปเอามาให้แล้วนะครับนะแน่นอนครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งก็แคสเปอร์เชไมเคิลครับราคา 5.0 มือหนึ่งของทีมครับส่วนกองหลังช่วงนี้เนี่ย นะเขา ก็ต้องคงยกให้กับคู่เซนเตอร์ครับนะที่คิดว่าเอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับนะคู่เซนเตอร์และอีกหนึ่งตัวนะครับนะอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบนะครับนะนี่ฮะเปเรล่านะครับนะชอบเริ่มกันที่แน่นอนครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมก็แคสเปอร์ชไมเคิลครับนะฤดูกาลนี้ก็ยังเก็บไปได้แค่1 clean sheet เท่านั้นยังไม่มีคะแนน เซฟจุดโทษนะครับนะก็คงต้องรอต่อไปฮะว่าเกมรับของ Leicester ซิตี้นั้นจะกลับมาเหนียวแน่น เมื่อไหร่นะครับแต่ถ้านึกถึงผู้รักษาประตูของ Leicester ก็แคสเปอร์ชไมเคิลครับตอนนี้ราคาที่ 5.0 ส่วนนักเตะในตำแหน่งกองหลังนะครับนะก็ยกให้ตำแหน่งคู่เซนเตอร์ฮะนะคู่เซนเตอร์คิดว่าน่าจะยืนเป็น เซนเตอร์ตัวหลักครับนะโรเจอร์คงยังคงชอบใช้อีแวนนะครับนะยืนคู่กับซูยุนคูนะตอนนี้อีแวนราคาอยู่ที่ 5.4 นะครับหลังจากที่หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาก็ลงสนามนะครับฤดูกาลนี้ก็ยังไม่มีการทำประตูหรือแอสซิสต์หรือ clean sheet นะครับแต่ว่าได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงนะครับยืนคู่กับนะซูยุนคูส่วนอีกหนึ่งคนนะครับเซนเตอร์คู่บุญนะก็ซูยุนคูนะครับนักเตะชาวตุรกีฤดูกาลนี้ก็ทำไปแล้ว1ประตูเก็บไปได้1 clean sheet ครับตอนนี้ราคาตกมาอยู่ที่ 4.9 ครับและอีกหนึ่งตัวครับนะที่ผมก็ชอบฮะนักเตะในตำแหน่งแบ็คนะครับนะนักเตะในตำแหน่งแบ็คอย่าง นะครับเปเรล่านะครับนะเล่นได้ทั้งวิงแบ็คแล้วก็แบ็คนะเล่นทั้งวิงแบ็คแล้วก็แบ็คนะครับที่ เติมเกมรุกค่อนข้างจะมันมากครับก็ได้รับโอกาสลงสนามก็ตอนนี้ครับนักเตะตำแหน่งแบ็คอะไรจะมีแย่งกันอยู่ที่ผมมองไว้ฮะก็จะมีคาสตันเย่เปเรล่านะครับแต่ผมชอบเปเรล่ามากกว่าฤดูกาลนี้ก็ทำไปแล้ว2แอสซิสต์เก็บไว้1 clean sheet นะครับนะที่คิดว่าโรเจอร์น่าจะเลือกใช้มากกว่าเพราะว่าอยู่กับทีมมาพอสมควรนานอยู่ฮะแล้วก็ทำผลงานนะฮะ คงเส้นคงวาอยู่ถ้าไม่ถึงช่วงอาการบาดเจ็บนะครับอีกหนึ่งตัวที่น่าจับตามองนะครับนะก็อย่างคาสตันเย่นะครับอันนี้แถมไปก็คาสตันเย่ดูจาก game time ก็ได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องนะครับนะก็เป็นอีกหนึ่งตัวถ้าเพื่อนๆมีงบและอยากจะไม่ชอบนักเตะตำแหน่งเซนเตอร์คาสตันเย่ก็เป็นตัวเลือกแต่จะมีบางเกมที่อาจจะหลุดไปบ้างแต่ช่วงนี้ก็น่าจะได้ยึดนักเตะได้ลงสนามนะครับไม่ว่าเล่นได้ทั้งฝั่งด้านซ้ายและด้านขวานะครับกับ คาสตันเย่นะครับราคาก็แค่ 5.3 นะครับนะเพื่อนก็ลองดูนะครับอ่ะผมแถมให้ไปเลย4ตัวนะครับถ้าผมเลือกเนี่ย ก็เลือกแต่ถ้าเอาชัวร์สุดผมว่าคู่เซนเตอร์เนี่ยชัวร์สุดครับแต่ส่วนเปเรล่ากับคาสตันเย่เนี่ยเพราะว่านักเตะตำแหน่งแบ็คของ Leicester เนี่ยนอกจากเปเรล่ากับคาสตันเย่แล้วก็ยังมีนักเตะที่ซื้อมาจากเนี่ยครับนะเนี่ยที่ซื้อมาจากเซาท์แฮมป์ตันนะก็ได้ ลงสนามมาบ้างนะครับนะที่ซื้อมาจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมจำชื่อมาได้อย่างเบอร์ทานนะฮะที่เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายวิงแบ็กด้านซ้ายนะครับหรืออีกหนึ่งคนนะครับนะอีกหนึ่งคนที่จะมาบางครั้งก็จะมาสอดแทรกนะครับจะมาสอดแทรกเป็นบางครั้ง นี่ครับนะนี่ฮะอีกหนึ่งตัวซึ่งก็เลยมองว่าถ้าผมเลือกถ้าเน้นเอาชัวร์ก็อาจจะไปมองไปที่นักเตะตำแหน่งเซนเตอร์มากกว่าลุคโทมัสครับก็เล่นได้ทั้งริมเส้นกันแต่ช่วงหลังก็หายไปครับนะที่สอดแทรกก็เบอร์ทานดังนั้นก็เลยมองว่าคาสตันเย่กับเปเรล่าก็มีเปอร์เซ็นต์โดน rotation เหมือนกันแต่ก็อาจจะน้อย อาจจะน้อยกว่า2ตัวที่ว่ามาแต่ก็สูงนะครับนะสูงกว่าคู่เซนเตอร์ถ้าคู่เซนเตอร์นี่คืออาจจะชัวร์มากกว่าตีไปว่าคู่เซนเตอร์โอกาสลงเนี่ยก็คือทั้ง โซยุนคูแล้วก็ นะครับอีเวนเนี่ยตีไปว่าเป็นประมาณ 80-90% เลยส่วนถ้าเป็นคู่เซนเตอร์คู่นี้อาจจะลดหลั่งกันไปนะครับนะ80 70 อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าเซนเตอร์นอกจากคู่นี้ก็ยังมีนักเตะที่พร้อมจะสอดแทรกขึ้นมานะครับนะพร้อมจะสอดแทรกขึ้นมาที่ Leicester ซื้อมาจากเซาท์แฮมป์ตันเช่นเดียวกันนะครับนะจากเซาท์แฮมป์ตันเช่นเดียวกันอย่างเวสเตอร์การ์ดนะครับนะก็พร้อมจะสอดแทรกลงมานะครับแต่เหมือนว่าโรเจอร์เนี่ยจะชอบคู่เซนเตอร์นะครับอีแวนกับโซยุนคูมากกว่านะครับช่วงนี้ส่วนนักเตะตำแหน่งตัวรุกตอนนี้ต้องติดตามนะครับรอลุ้นกันหน่อยฮะแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าสัญลักษณ์อาการบาดเจ็บของวาร์ดี้จะหายไปแล้วนะครับเพราะ game week ที่ 9 ที่ผ่านมาเนี่ย นะวาร์ดี้ได้ลงสนามไปแค่ 45 นาทีนะครับแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับนะแล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นสัญลักษณ์เตือนว่ามีอาการบาดเจ็บแบบนี้ฮะนะแต่ว่าเป็นสีเหลืองนะครับนะตอนนี้ก็หายแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อวานผมดูอยู่เนี่ยยังเป็นเหลืองอยู่เลยนะครับก็เลยถือว่าคิดว่าน่าสนใจนะครับนะในตำแหน่งตัวรุกยังไงวาร์ดี้ถ้าพร้อมลงนะครับยังไงเพื่อนๆก็ตามข่าวให้ดีก็ผมก็จะตามข่าวให้ดีนะครับนะก็ยังน่าสนใจและอีกหนึ่งตัวนะครับนะ นี่ฮะนักเตะตำแหน่งกองหน้าเช่นเดียวกันอีเฮียนาโชครับฤดูกาลนี้ก็ทำไปแล้ว1ประตู2แอสซิสต์นะครับนะถ้าเพื่อนๆยังจำกันได้ในฤดูกาลก่อนฤดูกาลที่ผ่านมา20 21เนี่ยบอกเลยช่วงท้ายฤดูกาลเฮียนาโชเนี่ยคือพระเอกนะครับหล่อมากฮะพาให้กุนซือไม่ว่าในของ GG เนี่ยได้เงินแสน เงินล้านกันมาแล้วนะครับเพราะว่าแกก็มีแฮตทริกด้วยเหมือนกันนะครับช่วงนั้นพีคมากถ้าเพื่อนยังจำกันได้ครับส่วนนักเตะอีกหนึ่งตัวในตำแหน่งตัวรุกนะครับนอกจากคู่กองหน้าอย่างอีเฮียนาโชแล้วก็วาร์ดี้แล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับถ้าไม่พูดถึงก็ไม่ได้ฮะนะอาจจะเป็นโจ๊กเกอร์มามืดนอกสายตาเลยครับอาจจะถูกพูดถึงน้อยหน่อยแต่ว่าด้วยผลงานที่โอ้โหนะครับยิง2เกมมาติดๆแล้วนะครับนะเทเลมองฤดูกาลนี้ก็ยิงรวมไปแล้ว3ประตู2แอสซิสต์นะครับนะ3ประตู2แอสซิสต์อย่างเทเลมองราคาอยู่ที่ 6.5 แต่ถ้านะบางครั้งเราก็มีอคติในใจแต่ถามว่าคู่แข่งของเทเลมองเนี่ยผมก็ยังมองไปที่นะครับนะเจมส์แมตติสันแต่ว่าเจมส์แมตติสันช่วงหลังๆมาเนี่ย ผลงานก็คือยังไม่คงเส้นคงวาครับแต่ว่าเกมล่าสุดที่เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้แต่เจมส์แมตติสันก็สามารถยิงประตูแรกในฤดูกาลได้แล้วนะครับนะผลงานฤดูกาลนี้ก็เลยทำไป1ประตูนะครับนะเริ่มยิงสตาร์ทแล้วก็เจมส์แมตติสันข้อดีอีกหนึ่งอย่างก็คือมีนะครับ ลูกฟรีคิกนะครับลูกฟรีคิกด้วยลูกเตะมุมบางจังหวะแต่ว่าถามชั่วโมงนี้นะครับถ้าจะเป็นจะต้องเลือกก็ผมอาจจะมองไปที่เทเลมองมากกว่านะครับเพราะว่าราคาก็ถูกกว่าด้วยนะครับนะดังนั้นและนี่ก็คือนักเตะของ Leicester ซิตี้ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งตัวรุกหรือตัวรับนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจใช้บริการก็ลองพิจารณาตามรายชื่อชุดนี้ดูได้เลยนะครับผมต่อไปเราไปดูทางฝั่งของเจ้าปืนใหญ่ Arsenal กันบ้างนะครับนะปืนใหญ่ Arsenal ที่ช่วงนี้นั้น5เกมสุด สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับนะเต็มที่ก็แค่เสมอนะฮะนะก็เริ่มดีวันดีคืนครับอาร์เตต้าไม่รู้ว่าไปปรับจูนอะไรมายังไงหรือว่าเป็นเพราะว่านะครับนะเป็นเพราะว่านักเตะเจ็บๆเริ่มหายกลับมาแล้วนะครับนะเราไปดูกันหน่อยครับว่านักเตะที่น่าสนใจและพิจารณาเรียกเข้าสู่ทีมของปืนใหญ่ Arsenal ช่วงนี้นักเตะคนไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับนะตอนนี้ฮะนักเตะที่คงต้องเฝ้าระวังนะครับนะเซนเตอร์นะครับก็มีอาการบาดเจ็บนะฮะอย่าง เบนไว้นะครับต้องติดตามข่าวสารกันให้ดีนะฮะหรือแม้แต่นี่ฮะ นักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้ายของ Arsenal อย่างคีรันเทียนี่นะครับนะในเกม week ที่ 9 ก็หายตัวไปนะครับน่าจะมีอาการบาดเจ็บครับก็ต้องรอลุ้นว่าในเกม week ที่ 10 น่าจะพร้อมกลับมาหรือไม่นะครับนะดังนั้นนักเตะที่ น่าสนใจก็เลยต้องตกมาที่เอานักเตะที่รับโอกาสลงสนามชัวร์ๆครับอย่างกาเบรียลเนี่ยนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์ของทีมครับน่าจะเป็นตัวหลักนะในแดนหลังของ อาร์เตต้านะครับนะก็ได้รับโอกาสลงสนามต่อเนื่องครับตั้งแต่หายเจ็บกลับมาตั้งแต่เกม week ที่ 9 เป็นต้นไปเนี่ยคือ 90 นาทีตลอดครับผลงานก็เก็บไปแล้วหมด3 clean sheet ในฤดูกาลนี้นะครับนะจากการลงสนามมานะครับจากการลงสนามมา 6 เกมนะครับนะส่วนอีกหนึ่งตัวนะครับนักเตะตำแหน่งแบ็คทางด้านขวานักเตะสัญชาติญี่ปุ่นผู้นี้นะครับนะอย่างโทมิยาสุนะครับฤดูกาลนี้ก็รับโอกาสลงสนามตั้งแต่เกม week ที่ 4 นะครับหลังจากที่ Arsenal ซื้อมาก็ยึดตำแหน่งแบ็คขวานะครับนะอย่างต่อเนื่องนะครับฤดูกาลนี้ก็เก็บไปแล้ว3 clean sheet ราคาอยู่ที่ 4.6 ครับส่วนนักเตะตัวที่ 3 ช่วงนี้เนี่ย ไม่มั่นใจนะครับนะเพราะว่าต้องติดตามข่าวสารให้ดีว่าเบนไวท์จะหายทันไหมหรือทีนี่จะหายทันไหมดังนั้นถ้าอยากจะใช้เกมรับของ Arsenal 3 ตัวก็ผมอาจจะมองไปที่นะฮะ3ตัวเลยครับนะผู้รักษาประตูผมลืมพูดถึงแรมเดลนะครับนะผู้รักษาประตูแรมเดลนะครับที่ Arsenal ซื้อมาใหม่นะครับมาแทนที่ยึดมือ1นะครับแทนเลโน่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับราคา 4.6 ผลงานก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับนัดแรกลงสนามตั้งแต่เกม week ที่ 4นะถึงเกม week ที่ 9 6 เกมสามารถเก็บไปทั้งหมด3 clean sheet นะครับนะ3 clean sheet แล้วก็มี อะไรอีกบ้างไหม นะครับก็จะมีโบนัสได้แน่นอนสำหรับคนที่เล่น Official นะครับนะก็แรมเดลฮะก็เลย 3 ตัวพอดีครับถ้าอยากจะใช้ตัวรับ Arsenal 3 ตัวอาจจะมองไปชุดนี้ดีกว่าค่อนข้างที่จะชัวร์หรือยังไงเพื่อนๆอย่างที่บอกครับข่าวสารสำคัญติดตามข่าวสารเพื่อนยังมีเวลาในการหาข้อมูลข่าวสารเนี่ยโอ้เกินนะครับน่าจะมองเป็นตัวเลขก็คือ40เกือบ48 ชั่วโมงได้นะครับนะส่วนทางตำแหน่งตัวรุกชั่วโมงนี้ครับนะสมิธโลผู้นี้ไม่พูดถึงไม่ได้โอบาเมยอง นะโอบาเมยอง 1-2 และอีกตัวหนึ่งเนี่ย ผมชั่งใจระหว่างบูกโยซาก้า นะครับนะซึ่งผมว่าบูกโยซาก้าเนี่ยน่าจะการันตีลงตัวจริงนะครับนะสูงนะครับอีกหนึ่งคนที่ผมลังเลก็คือลากาแซครับซึ่งช่วงหลังๆมาเนี่ยลงสนามมาทำให้เกมของ Arsenal ดูดีขึ้นเลยนะครับแล้วก็เล่นในตำแหน่งเหมือนกับเป็นกองกลางตัวรุกเป็นหน้าต่ำอะไรประมาณคอยป้อนบอลถือว่าทำผลงานได้ดีเลยนะครับผมดังนั้นก็เลยลังเลแต่ถ้ายืน1ยืน2เนี่ยชั่วโมงนี้นะครับนะ ผมกด นี่ครับชั่วโมงนี้ก็ยังยกให้ นะครับสมิธโลนักเตะตำแหน่งกองกลางตัวรุกนะครับราคา 5.5 เท่านั้นฤดูกาลนี้ก็ทำผลงานไปแล้วนะครับยิงไป2 แอสซิสต์ไป2นะครับนะยิง2แอสซิสต์2แล้วก็มี clean sheet นะครับแต่ถ้าเป็นของ GG LIVE จะไม่มีคะแนน clean sheet ให้ก็ถือว่าสมิธโลราคาอยู่ที่ 5.5 ฮะผลงานก็นะฮะก็ราคาขนาดนี้ก็น่าสนใจครับชั่วโมงนี้ก็ต้องยกให้ถือว่า ฟอร์มโดยรวมถือว่าน่าสนใจครับอีกหนึ่งตัวครับกองหน้าโอบาเมยองนะครับนะช่วงนี้ก็ทำประตูอย่างต่อเนื่องนะครับยิงนะได้ถึง4ประตูในช่วงนะครับ6 game week ที่ผ่านมา1 2 3 4 5ใช่ครับช่วง6 game week ที่ผ่านมานั้นยิงได้ถึง4ประตูนะครับโดย ฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว4ประตู1แอสซิสต์นะครับนะ4ประตู1แอสซิสต์น่าเสียดายที่ใน game week ที่9ที่ผ่านมานะครับยิงจุดโทษไม่เข้าโดนใบเหลืองอีกเลยรับคะแนนแค่6คะแนนเท่านั้นไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้ายิงจุดโทษเข้าเลยคะแนนน่าจะสูงกว่านี้นะครับนะก็แอบเสียดายแต่ก็ยังมองข้ามนะครับโอบาเมยองไปไม่ได้โซนอีกหนึ่งตัวก็ตามที่เพื่อนๆชอบเลยครับนะผมก็ลังเลได้หมดเลยแต่ถามว่า ถ้าเน้นเอาชัวร์ game time ผมก็มองไปที่บูกโยซาก้ามากกว่านะครับและราคาก็ถูกกว่าอยู่ที่ 6.3 เท่านั้นฤดูกาลนี้ก็ทำไปแล้ว1ประตู2แอสซิสต์นะครับนะส่วนอีกหนึ่งตัวก็นะคาดชื่อทิ้งไม่ได้ครับแต่ว่าถามว่าให้เลือกช่วงนี้ก็อาจจะมองไปที่บูกโยซาก้าดังนั้นเพื่อนๆงบประมาณถึงขนาดไหนก็แต่ลากาเซตนะครับมันก็น่าสนใจครับเพราะว่าเพื่อนๆลองไปย้อนดูไฮไลท์หรือเกมย้อนหลังหรือใครดูสดก็ได้เห็นว่าลากาเซตนั้นค่อนข้างที่นะครับนะทำให้เกมของ Arsenal ดูดีแต่ว่า game time นี่อาจจะน้อยไปหน่อยดังนั้นก็เลย เทใจเอ็นเอียงไปที่บูกโยซาก้ามากกว่าในราคา 6.3 นะครับแล้วนี่ก็คือนักเตะของผู้มาเยือนอย่างปืนใหญ่ Arsenal ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งตัวรุกกับตัวรับท่านเพื่อนสนใจใช้บริการนักเตะของ Arsenal ก็ลองพิจารณาจากคู่นี้ดูได้นะครับผมก็ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคู่แรกฮะ Leicester ซิตี้เปิดบ้านแล้วก็มาเยือนปืนใหญ่ Arsenal ครับและนี่คือข้อมูลทั้งหมดที่นำมาฝากเพื่อนๆกันครับขอให้สนุกกับการจัดทีมแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นของ GG LIVE หรือ Fantasy Premier League Official นะครับขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านโชคดีเลือกนักเตะได้ถูกทีมถูกตัวและใส่กัปตันได้ถูกคนนะครับขอบคุณทุก Subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ที่กดให้ช่องสนุกดีครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ